ให้จับตาดูพรรคการเมือง ของลุงตู่บ้างครับ เพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเห็นได้ชัดนะครับว่า พลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคของลุงป้อมแน่นอน นะครับแล้วกลุ่มกบฏ ของผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับยังพร้อมเพรียงยังแน่นนะครับที่ไปแสดงพลังที่ อยุธยาเนี่ยนะครับแน่นเลยนะครับยังไม่มีการสลายนะครับแล้วก็ ไม่มีท่าทีนะครับในการสมานฉันท์กับลุงตู่แน่นอน บิ๊กป้อม สั่งเตรียมพร้อมในการเลือกตั้ง ส่งสัญญาณแล้วครับ เลือกตั้งต้นปี 65 นะครับ คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ลุงป้อมเนี่ยได้นำคณะลงตรวจน้ำท่วมที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเดียวกันกับที่ ท่านนายกประยุทธ์นะครับนำคณะ ตรวจเยี่ยม น้ำท่วมเหมือนกันที่เพชรบุรี ก็มีการระดมกำลังสสแสดง พลังกันนะครับ ก็ปรากฏว่า มีสายลุงป้อมไปเนี่ย55 คน ที่ไปกับ เพชรบุรีไปกับลุงตู่นะครับ ขอภาพถัดไปครับมี9คน9คนนี่ไม่ใช่สสนะ ก็มีลุงตู่ลุงป๊อก ป๋าชิงนะครับแล้วก็ลำตีเฮง นะครับที่ไป นอกนั้นก็ แล้วก็ใครอ่ะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีท่องเที่ยว นะครับก็ไม่ได้เป็นสสก็ว่าไปแล้วก็สสน้อยมากอ่ะที่ไปกับ ลุงตู่นะครับที่ เพชรบุรีส่วนใหญ่ก็ไปกับลุงป้อม ดังนั้นเนี่ยนะครับ สำหรับผมเนี่ยวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองเนี่ยนะครับว่า อย่างที่เคยบอกสื่อมวลชนละตั้งแต่หลังจากที่แก้รัฐธรรมนูญบัตร2ใบเสร็จเนี่ยว่า พอเปิดสภามานะครับเนี่ยพฤศจิกายนมาเนี่ยก็ต้องรีบเสนอกฎหมายลูกในการแก้บัตรเลือกตั้งนะครับ ที่ให้มันสอดคล้อง กับรัฐธรรมนูญเป็นบัตร2ใบนะครับเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากแก้เสร็จเนี่ยผมก็คาดว่าใช้เวลาประมาณ3เดือนนะครับ หลังจากประกาศใช้เนี่ย ก็ ที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่ามันจะมีเรื่องพรก.การเงินเข้าซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้รัฐบาลคว่ำวันนั้นที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับสื่อมวลชนอย่าลืมนะฮะยังไม่มีการขยายเพดานเงินกู้ จาก 60% เป็น 70% นะถ้าวันนั้นจำได้แต่ผมบอกว่ายังไงต้องกู้เพิ่มเพราะว่าไม่มีเงินอยู่แล้วนะครับมันก็เข้าทาง กับที่บิ๊กป้อมบอกว่าเตรียมเลือกตั้งแล้วขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่า ทั้ง ลุงป้อมนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับนายกประยุทธ์เนี่ยนายกประยุทธ์ก็จะไปสุโขทัยนะครับก็เห็นได้ว่าเดินสายถี่ยิบเลยในช่วงนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็อยากจะจับ ให้จับตาดูพรรคการเมือง ของลุงตู่บ้างครับ เพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเห็นได้ชัดนะครับว่า พลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคของลุงป้อมแน่นอน นะครับแล้วกลุ่มกบฏ ของผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับยังพร้อมเพรียงยังแน่นนะครับที่ไปแสดงพลังที่ อยุธยาเนี่ยนะครับแน่นเลยนะครับยังไม่มีการสลายนะครับแล้วก็ ไม่มีท่าทีนะครับในการสมานฉันท์กับลุงตู่แน่นอน คราวนี้เนี่ย ผมมองว่าถ้าลุงตู่เนี่ยนะครับจะเล่นการเมืองต่อคือเล่นแน่ละถ้าเกิดเดินสายอย่างนี้ก็คงไม่หยุดหรอกนะครับ ก็ต้องเป็นพรรคลุงชิงครับเกิดขึ้น นะครับก็มีการ มี ข่าวมาเป็นระยะอยู่แล้วนะครับว่าจะมีพรรคการเมืองใหม่พรรคฉอชิงพรรคลุงชิงนั่นแหละนะครับเพราะว่าหลัง30 กันยาไปแล้วเนี่ย ลุงชิงก็เป็น ประชาชนธรรมดาแล้วครับนะครับก็ให้จับตาดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย2 ป.เนี่ยนะครับก็คือ ลุงป๊อก นะครับกับลุงตู่เนี่ย นี่ก็คือสัญญาณของพรรคลุงชิง ที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับการสู้ศึกเลือกตั้งเที่ยวหน้าให้จับตาดูสัญญาณได้เลย นะครับเพราะว่าที่บอกว่ารักกันมากดีกันมากระหว่าง3 ป.เนี่ยผมไม่เชื่อนะครับก็แสดงพลังกันให้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ไปด้วยกันด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยัง ลุงป้อมเนี่ย ก็ยังจัดการเรื่องของ อาจารย์แหม่มไม่เรียบร้อยเลย นะครับอาจารย์แหม่มเนี่ยยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยนะครับทราบข่าวมาว่าอาจารย์แหม่มยังร้องไห้ไม่หยุดเลยเนี่ยนะครับเนี่ยลุงจัดการเรื่องแค่นี้ไม่ได้เนี่ย ผมเรียกร้องว่าให้ลาออกจากสร2ลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้แล้ว นะครับอาจารย์แหม่มนี่ยังจัดการเรื่องอาจารย์แหม่มไม่ได้เลย